เรียนคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 ทุกท่าน ข้าพเจ้านายเสาคำ ศรีวิชัย เกิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันอายุ 59 ปี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2532 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ ช.4 หน่วยงานโรงเรียนบ้านป่าก้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 รวมเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการ 32 ปี 1 เดือน การปฏิบัติงานและผลงานประกอบการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 การครองตน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนาพุทธ ยึดมั่นการกระทำในสิ่งที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ และปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ปฏิบัติตนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่เคยกระทำความผิดราชการ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนโดยมิชอบ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพอประมาณในการดำรงชีวิต ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทเสมอมา การครองคน ข้าพเจ้าสร้างความเข้าใจอันดี ให้บริการอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลาแก่บุคลากรทุกท่าน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการติดต่อปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และผู้ร่วมงาน ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานชมรมลูกจ้างเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 และได้ร่วมเป็นคณะทำงานจัดฝึกอบรมพัฒนาวิชาชีพให้ลูกจ้างประจำต่อเนื่องกันทุกปี การครองงานมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จนมีผลงานปรากฏดีเด่น เป็นประโยชน์แก่ทางราชการและสังคม เป็นที่ประจักษ์ เพื่อให้งานในหน้าที่ประสบผลสำเร็จ ข้าพเจ้าเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้มีมาตรฐานฝีมือแรงงาน ตลอดจนนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับหน่วยงานของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติตนตามมาตรฐานจริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้แสดงออกในด้านจริยธรรม คุณธรรมที่ดีงามของสังคม ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ให้บริการด้วยความเต็มใจ อุทิศเวลาแก่ราชการโดยไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ ผลงานดีเด่น ผลงานในการปฏิบัติงานที่เป็นประโยชน์ต่อราชการและสังคม ได้รับประกาศเกียรติคุณในโครงการต้านภัยหนาวให้น้องผู้ยากไร้ และจัดกิจกรรมวันเด็ก พุทธศักราช 2563 จากโรงเรียนบ้านผีปานเหนือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 ได้รับมอบประกาศเกียรติคุณเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสมาคมลูกจ้างส่วนราชการศึกษาขั้นพื้นฐานในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2558 ถึง 2563 จากสมาคมลูกจ้างส่วนราชการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับวุฒิบัตรสำเร็จหลักสูตร ฝึกอบรมช่างไฟฟ้าระบบพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ ระหว่างวันที่ 24-25 ตุลาคม 2563 จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเชียงใหม่ และสมาคมลูกจ้างเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นกรรมการจัดประชุมสัมมนาพัฒนาสิทธิประโยชน์และความก้าวหน้าในวิชาชีพลูกจ้างส่วนราชการจากสมาคมลูกจ้างส่วนราชการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรตินักการภารโรงดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2564 จากศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอสันทราย ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลงานการนำเสนอการพิจารณาข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานจะช่วยส่งเสริมคุณงามความดี และพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณครับ
พ่อหลวงและแผ่นดิน